อ่าเฮ้ยพวกเรานี่ให้ดูนี่เว้ยโฆษณาใหม่ของ Free Fire
ขึ้นจอใหญ่ไหม
นี่ดูในคอมก็ได้
มันเบียดหน่อยนะ
เสียชีพ อย่าเสียสัตว์ เสียเข็มขัด
ในคอมในคอม
อย่าเสียกางเกงใน มึงและมึง ไปวิ่งฝ่ากระสุนให้กับเพื่อนๆ
แล้วท่านล่ะครับ
ส่วนกูจะไปยืนยิงอยู่ไกลๆ
อย่างนี้ก็ล้าสิท่าน
เขาไม่เรียกรัฐเขาเรียกวีรบุรุษนัดสุดท้าย
อืม
ส่วนมึง
นี่อะไรรัดรัดอะไรนะรัดนะ
รู้จักไหมเนี่ย
Free Fire ไง
อ่าลาดคืออะไร
ลัดพร้าวอ่ะ
มันรัดรัดเท้า
ลาดในเกมอ่ะเป็นยังไงลองอธิบายดิ
ร้านในเกมก็คือคนสุดท้ายไงใช่ไหมยัด
ฮะ
ยัดรู้ยัดรู้
คนสุดท้าย
กูกูรู้มึงรู้หรือเปล่า โดนแย่งคิว
พวก แย่งคิว
แย่งคิวอะไรอย่างงี้
แล้วรู้ป่ะส่วนมากใครคิว
ใคร
ใคร
ตาตาคิว
นี่นี่ถ้าในเกมไอ้ยัดมันไม่ค่อยลาดเท่าไหร่แต่ถ้าเรื่องไปอาบอบนวดไอ้นี่เขาขาลาดเลย
แย่งคนอื่นเขา
แย่งตัวท็อป
เออ
แล้วแต่กลับมาขาล้า
ขอบใจพวกมึงมาก
เป็นแล้วมันโดดน้ำสุดท้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเทปสุดท้ายเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราเอามาทำเป็นเกม CHAISORO เลยชื่อว่าวีรบุรุษช็อตสุดท้าย อ่า จะ จะไปไหนเนี่ย
ให้มันแปลกตา มันเป็นเทรนกำลังมาที่ยุโรป
ยุโรปทางโซนไหนวะเนี่ย
ตึงตึงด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 ึงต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 ึง
ตึงตึง เฮ้ยไมเคิลเฮ้ย ลูกเป้าลูกเป้า เฮ้ยลูกเป้าตัวเองเกมวีรบุรุษช็อตสุดท้ายกติกามีแก้วช็อตน้ำเปล่าวางอยู่แต่ละรอบนี่จำนวนแก้วจะไม่เท่ากันไม่บอกด้วยว่าจำนวนเท่าไหร่กติกาก็คือเดี๋ยวให้ผลัดกันออกมายกช็อตน้ำเปล่ากิน
อืม
แต่ยกหนึ่งช็อตสองช็อตสามช็อตก็ได้แต่ห้ามมากกว่าสามช็อต
อ่า
ผลัดกันยกกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาเหลือน้ำลงโทษช็อตสุดท้ายซึ่งไปตกอยู่ที่ใครคนนั้นก็ต้องยกช็อตน้ำลงโทษขึ้นมากินก็เป็นวีรบุรุษช็อตสุดท้ายคนนั้นออกไป
คนแรก
คนแรก
คำนวณก่อนเลย
แก้ว
กี่แก้วอ่ะมึงไม่บอกมึงยกเลยยกเป็นเหล้าขาวเลยอ่ะ
สามแก้ว
ทำไม
ไอ้ไต่ก่อน
โอ้โห
ไม่บอกตั้งแต่แรกสองแก้วก่อน
กูคนต่อไปหนึ่งแก้ว
แก้ว
แก้วไม่ออกเลยแก้วไม่เสียแล้ว
โอ้ยถังมะนาว
ยังยัง
คำตำหนิ
โอ้ยใช้ไม่ได้เนี่ย
คำตำหนิไว้เลย
ยากี่แก้ว
คนฉลาดอย่างกูแก้วเดียวก็พอ
เฮ้ย
เฮ้ยเอามาขามได้ไหม
ดิวมันได้
ชุดมึงก็ได้
กี่แก้ว
โอ้
ไม่บอกเลย
ตอบก่อนสิ
สามแก้ว
สามแก้ว
มึงไปหิวน้ำมาจากไหน
เขาสุดทุกรอบ
ขอ ขอให้มึงโดนเองไอ้สัตว์
เอาขอสามอัน
นั่นไงเริ่มเริ่มหดเข้ามาแล้ว
นี่หิวน้ำเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหมดแก้วด้วยกระดกอ่ะเปลืองนะเว้ยช่วงนี้เขาไม่ขายเหรอ
หนึ่ง แก้วเดียวเมาแล้ว
อารมณ์แก้วมันได้ไปขืนธรรมชาติทำไมล่ะเนี่ย
โอ้โห
สุดยอดเจ๊
ไม่ใช่ยาดอง
สามแก้ว
คราวนี้พี่ได้เยี่ยวขาวแน่นอน ไม่มีขอตัวไปเยี่ยวนะไอ้สัส
แก้วเดียวพอละ
หนึ่งแก้ว
ยังไงกูก็ไม่โดน
คนบ้าอะไรเมาน้ำเปล่า
สองแก้ว
ไม่มึงก็กู อยู่ที่น้องไก่แล้วพอแล้ว
กิน
พอแล้ว
พอแล้วจะกลับบ้านไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแล้ว กลับบ้านไม่ไหวเออพอแล้ว
พอแล้ว
กินอะไรเรื่องหนาววะ ไหนน้อง
งั้นอีกแก้วไปเลยงั้นอีกแก้วไปเลย
อีกแก้วนึงไปเลย
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
โอ๊ยอะไรเนี่ย ก็คนพอแล้ว
ไหวแล้ว
ที่เมาก็พอ
กูไอ้กูหนึ่งแก้วเฮ้ยเหมือนน้องเปลี่ยนใจ
โอเควีรบุรุษช็อตนี้
แก้วสุดท้ายตกไปก่อน ไปร้านอื่นแล้วไอ้เหี้ย ไปร้านอื่นแล้วไอ้สัส บอกเลย ถึงรอบกูนะ
โถ พี่น้อง
มีน้ำเปล่าเหลือไหม
อ่ามารอบนี้จำนวนแก้วน้ำเปล่าไม่เท่าเดิมนะ เอาพี่เอาพี่พี่ชุมพร
ไปไกลอยู่เหมือนกันเนี่ยวิ่งแถวตรงเก้าไปอยู่แถวอะไรนะรัชดา ส่งกันนั้นเลยครับ
เป็นหลักชำนาญ วิ่งงานส่งลูกค้า
ที่มีเรื่องอะไรกับแก๊ปเคลียร์ยัง
เบื่อเหลือเกินอ่ะไม่ชอบอ่ะแก๊ปอ่ะ
โอ้โห
พี่ชอบแบบเต็มใบ
อ๋อหมวก โอ้ใจแป้ว
ผมชอบต่อหน้าเลย
แล้วแข่งเลยดีกว่า
เอาไม่ฟังเขาหรอ
อ๋อพูดอยู่เหรอ
ผมชอบต่อหน้าเลยไม่ชอบแอบ
เฮ้ยกูวิ่งงาน
แก๊ปเป็นแอบได้ไงวะรอบนี้จำนวนแก้วน้ำเปล่าไม่เหมือนเดิมนะช็อตสุดท้ายน้ำลงโทษอันนี้ครับน้ำจิ้มสุกี้
แก้วเดียวก็พอตามสเต็ป เปิดคาราบาวเลย
สอง
สอง
หนึ่งน้ำร่องไปก่อนแล้วหนึ่งครับ
ถอดเสื้อนั่งกินเลยได้ไหม
สอง
สามไปเลยเด
เยอะ
กินนี่ต้องแดกทั้งแม่น้ำอ่ะ ไปสุดเว้ยแม่งกลัวพี่โทรคุยกับแม่ให้
เคยโทรคุยกับแม่ให้ตามาแล้วนะเว้ย
สามไปเลย
แก้วเดียวพอแล้ว
ที่คนอื่นให้
เออ
ขอสาม
จะถึงแล้ว
สามไปเลยไอ้สองดีกว่า
สองพอ
เหี้ย
ยังไงกูก็รอดกูบอกเลยถ้ากูแดกไปสองเดี๋ยวมึงกินคนละหนึ่งก็วนมาถึงกูแดกเลยสามแก้ว
ตาที่แล้วไม่ได้ตั้งตัว
แม่งขิง
โอ้โห
โคตรน่าต่อย
ต่อไปตากูใครต่อกูไอ้น้องน้องรักเมื่อกี้น้องช่วยพี่ไว้เลือดมันต้องข้นกว่าน้ำสองแก้ว
เฮ้ย
เหมือนสองลุมหนึ่งนะเนี่ย
เอาดิกินแทนกูดิ
แดกไปแล้วแดกแทนกูเลยเฮีย
เฮ้ยอะไร เฮ้ย
เฮ้ย
เลือดย่อมข้นกว่าน้ำ
ปวดท้องว่ะ
อ่ามารอบนี้ช็อตสุดท้ายเป็นน้ำบ๊วยดอง
เคี้ยวต้องกินบ๊วยป่ะเนี่ย
เฮ้ยสวัสดีครับเสี่ย
ดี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 สบายดีกันหรือเปล่าเนี่ยนี่เด็กเสีย
เด็กเสียเหรอ
เด็ก
เด็กเสียจริงเนี่ยไม่เชื่อ
ผมไม่เชื่อหรอก
เดี๋ยวเมียเห็นนะเสียโดนไล่
โอ้ยเสียรวยมีเมียเยอะ
ปกติจุ๊บน้ำผักโชว์หน่อย
อะไร
จุ๊บเลยจุ๊บเลยจุ๊บเลย
จุ๊บผมไม่ได้
เดี๋ยวผัวเด็กมันต่อยเดี๋ยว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 ก่อนมาเดี๋ยวกูแจไปเปิดตู้เซฟเอาไปเปิดได้เลยเซฟอันนี้กรงหมามั้งอันนี้ เจอเสียที่เดิมละเจอเสียที่เดิมเป็นไรอิจฉาเสียเลย
จ๋ายจ๋ายหน่อย
เล่นเกมกันอยู่ถ่ายกันอยู่ใช่ไหม
ใช่
ไม่มีอะไรเสียกลับแล้ว
เสียอยู่ด้วยกัน
มาเมื่อกี้ใครโดน
พี่เดช
ครับ
อ่ะให้เปิดคนแรกเลย
เก็บบ้านเสียเลยอีกแก้ว
หนึ่งเดียว
แก้วเดียวจนเหลือเกินเอ้ยจ้างสิบล้านกินทั้งสาม
โอ้โหแค่เงินสุรุ่ยสุร่ายหายเลย
รวยแล้วหน้าหมันไส้
สองบอก
สาม
เอามันวนเหมือนเดิมเลยเนี่ย
เชิญครับเสี่ย
จากการคำนวณแล้ว
โอ้โห
แก้วเดียว
แค่เดียวโอ้โห
มึงจะคำนวณทำไมเนี่ย
สาม
ไปรีบเล่นหน่อยเว้ยปวดมือ
มึงก็ปวดหลังเครื่องเลย
สาม
เยอะหน่อยเยอะหน่อย อ่า แก้วนึงดี
แก้วนึงอีกแก้วนึงแก้วนึง
ไปไปไปตาม
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
น้องมึงไปขู่บังคับน้องมันอ่ะมึงเอากินเลยกี่แก้ว
พอแล้ว
อ่ะแก้วเดียวกูเลี้ยงไข่ไว้
แก้วเดียวเขาแดกคนละแก้วถึงมึงนะ แก้วเดียวไปแล้ว
คำนวณผิด
เออผิด
แก้ว
ตึง
กูรู้มึงคอแห้งไปมันสองแก้ว
แดกมั่งมันชอบโกงอ่ะน้อง
สองแก้วอะไร
เป็นไงน้อง
แก้วดิแก้วเดียว
แดกก็กิน
ไต
ไอ้
เอ๊
ไอ้ไต น้ำเริ่มข้นกว่าเลือดเอ้ยจากเกินประเมินแล้วอีกสามเดือนมันน่าจะตาย
กึบเดียว
กินบ๊วยด้วยกินบ๊วย
กึบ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 เดียว
ชอบอยู่แล้วกึบแบบเนี้ย
อย่าอย่าพูดอย่าพูดชื่อนี้
แหม
ใช้คำว่ากระดก
โอ้กระดก
กระดกหรือกระเจียว
ใช่ กระดก
โอ้ย
กัดลิ้น
โอ้ดูดิฟันเหลืองเลย
กัดฟันซะมีน้ำเหลือๆไหม
ไม่มี
ประเมินผิดมีโอกาสแล้วแล้วดูแม่ง โอเคถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเสียไปก่อน
เสียเลยเสียรวยจริงไหมเสียรวยจริงไหม
รวยดิ
ขอสับไปละ
อันนี้มันก็มีของมึงกับเมียมึงด้วยเครื่องไหนไม่รู้กูไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เพื่อนมึง
เฮ้ยจะตายไปกันแล้วเนี่ย
มึงยังไม่เลิกเปรี้ยวอีกเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
แม่งเลยโธ่
คู่
เดี๋ยวเลยเราพวกกูมาก่อน
ไปมีเรื่องกันเรื่อง
ทะเลาะกันแย่งหมีแย่งหมีพี่
นักเลงบ้าแล้วแย่งหมี
อ้าวแล้วทำไมอ่ะมีใครใครก็รักนี่ไม่ดมผมนอนไม่หลับกันเนี่ย แม่งโดด
ตอนนั่งสมาธิด้วยนะนั่งสมาธิแล้วแกล้งกันนะนะ โรงเรียนหมีป่ะ
ไปกูไม่
ใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นน้อง
อยู่มีเรื่องไหนเหี้ยเนี่ยพี่
โทษทีเพื่อนที่เมา นี่นี่มาเล่นเกมกับพี่ก่อน
เอาเอาเอาก่อนเลยรอบนี้น้ำเปล่าเยอะด้วย
จะรีบไปไหน
ผมไม่กินเผ็ดผมไม่กินเผ็ดผมยังเด็กอยู่
ฝึกไว้
ไอ้เหี้ยนี่ใครพี่ ไม่หมอยก็ขึ้นตรงปากเลย
ไม่ใช่นวดนวด
บอกให้น้ำใส่เกงในแล้ว
ไม่ใช่นวด
นี่นะไอดอล
น้าอยู่ ยูทูบ ป่ะ
อยู่ตรงนี้นานๆได้ไหมเคยได้ยินเปล่า
นะนะ พี่เขาเป็นเงี้ยอะไร
ไม่รู้ มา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 เล่นเกมกับพวกน้าก่อนมาน้าเริ่มคนแรกน้าซัดสามเลย
มาเล่นเกม
สองพอ
เฮ้ย
กินให้หมดอุ้ยอย่าตกน้อง
ต้องกินให้หมด
เดี๋ยวเยี่ยวรถที่นอนนะ
ตกน้องไป
กี่แก้ว
ขออีกสามขออีกสาม
มาเร็วไปเร็ว
น้ำบ๊วย
โอ้น้ำคนนี้เก่งกินน้ำเยอะ
เก่ง
สายเลยสามเลย
สองพอ
อ้าวสอง
อย่าล้างน้ำ
เอ่อสาม กี่แก้ว
สอง เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมองน้าอย่างนั้นล่ะลูกอย่ากินน้ำเยอะหนูกินแก้วเดียวพอแล้วลูกแก้วเดียวก็พอ
เดี๋ยวเยี่ยวนะเยี่ยวนะเยี่ยวแตกนะเยี่ยวแตกนะ
พอแล้วพอแล้วลูก
อะไรครับ
พอแล้วลูก
โอ้กำลังอร่อยเลยครับขอบคุณน้ามากนะครับที่พาผมมากินน้ำ
โอ้ยสองแก้วอุ้ยหนูพุงป่องจุกแล้วลูกไปพอแล้วลูก
น้ำปล่อยผมนะครับ เอาผมเอามือนี้หยิบไปได้ครับ
โอ้ เหี้ย ไอเด็กเหี้ย
น้ำคนนี้เก่งจังเลยอ่ะ
ใช่
ข้าวไปด้วยเลย
อ่า อ่า
ผักอ่ะ
กินได้
อย่าอย่า นี่เสพยาบ้าไม่ได้ครับ
เผ็ดละสิ
เป็นไงเมื่อกี้นี้
น่ามีชะอมไข่เจียวชะอมทอดไปด้วยกับปลาทูมารอบสุดท้าย
อ่า
นะรอบนี้
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
มานี่ก่อน
ไม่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 
มามานี่ก่อนมานี่ก่อน
มาคุยอะไร
เฮ้ยขโมยไปเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าขโมยกระทืบไปนะ
ผมก็กลัวเหมือนกันไม่ไม่ใช่ครับผม
เกลียดหน้า ใจยิ้มมากเลย
สัตว์แตกมันต้องเยอะ
เดี๋ยวอยู่เล่นเกมกับพวกพี่ก่อนได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
เฮ้ยขอดูหน่อยข้างในมีอะไร
เออ
เออขอดูหน่อยขอดูหน่อย
จ๊ะเฮ้ยคุณคุณเสื้อวิน เฮ้ยเสื้อเสีย
นะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเสื้อนักเรียน
เอ้ยไอ้ตัว
แม่งเลยโธ่
เออ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปไหนจะไปไหนคนสวยเขาเฮ้ย
เล่นเลยครับเล่นเลยครับ
โอเค สำหรับรอบนี้แก้วลงโทษใจดีเดี๋ยวให้ล้างคอแก้วลงโทษเป็นน้ำเปล่าก็พออ่านี่เลยแก้วนี้เลย
อ่า ไม่เยอะเท่าไหร่
อ่ะ
โหลนี้เรียกปลาหมอสีดีครับ
ช็อตสุดท้ายกินให้หมดช็อตเลยพี่ขอสามเลยพี่ขอล้างคอหน่อย
อ่า อ่า สาม
สองอ่ะ
เลี้ยงไข่ก่อนเลี้ยงไข่หน่อย
ตาน้องแล้วอ่ะ
ไม่น่าจะสะดวกครับตอนนี้น่าจะกินอะไรไม่ค่อยได้
แก้วเดียว
แก้วเดียวพอแล้ว
แก้วเดียว
สองแก้ว
แก้วเดียวพอ
มันใกล้เข้ามาแล้วใครจะกินน้ำเยอะที่สุด
ขอสามเลยครับ
สาม สอง
สอง
ไม่เคยทำอะไรพี่นะ
อ่าก็สองไง
สี่
โอเคไม่เป็นไร
ตัวที่ไม่กินเนี่ย
จุกแล้วกินน้ำเยอะตั้งแต่ตาแรกแล้วอ่ะกินไม่ไหว
อีกแก้วเดียวนิดเดียวพี่
อืม
ไต
แต่สองแก้วเลยป่ะแก้วนี้
แก้วเดียวพอ
อ่า โอเค ช็อตสุดท้ายเป็นของน้องนี่
อ่า เรื่อย
มันไม่หมดหรอกครับ
ครับผมคุณผู้ชมและนี่ก็คือบทลงโทษฮะของไอ้พวกชอบลาดนะครับวีรบุรุษนัดสุดท้ายเปิดเทอมเลื่อนก็พาเพื่อนๆมามันกันได้ในเกม Free Fire อยู่บ้านไกลกันมันต้องโดดพฤษภาเปิดตี้ที่ Free Fire ดาวน์โหลด Free Fire ได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับผมกินดิเฮ้ย
เอ็นต่อ
กิน
ยืนนึกถึงเพื่อนที่อาการร้อนๆ
กินให้หมด
โอ้หลังผมจะไม่เข้าแล้วบ้านหลังนี้ เอาตำรวจมาจับผมนี่หว่า